ช่วงหลังโต๊ะตรวจ
สวัสดีครับมาพบกับ CNEW อีกแล้วในช่วงหลังโต๊ะตรวจ อุ้ยใครมาช่วงนี้จะต้องเจ็บปวดกลับบ้านทุกรายเลยและวันนี้แขกรับเชิญก็จะต้องแบบเนี่ยพยายามทำให้ตัวเองแบบมีฮอร์โมนพุกพักขึ้นเกิดอะไรฮอร์โมนพุกพักขึ้นไงสวัสดีค่ะน้องฟรังฮอร์โมนคือไงโอเคได้ปะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ให้ฮอร์โมนพุกพักขึ้นได้ปะ
ได้ได้ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมแล้ววันนี้เลยค่ะอยู่กับประเด็นที่ว่าฟังฮอร์โมนดาวรุ่งพุ่งแล้วหยิ่ง จริงหรือเปล่าหยิ่งจริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
No.
ไม่จริงได้ยังไงคะเนี่ยมันมีข่าวมาว่าเรายิง
เอา ไม่มีเหรอ
นี่เสียงสูงค่ะเสียงสูงนะคะ
เหรอไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอนี่เราไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ยรู้รู้ไหมแบบโอ้ยโซเชียลเขาว่าเรายิงอย่างงู้นอย่างนี้
<laughs> เหรอ
อ๋อ
ดูหน่อยดูหน่อย
เราหยิ่งไหม
ไม่ค่ะ
ดูไม่ได้เน็ตหมด
โอเค
ไม่หยิ่ง
<laughs> ไม่หญิงค่ะ
เอออยากรู้จังเลยว่าเนี่ยกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้น
ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อที่ผ่านมาค่ะก็มีฮอร์โมนสองค่ะใช่ซีซั่นสองแล้วก็มีเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอน
เออ อืม ว้าย ฉันเคยดูค่ะ
ตอนปู่โสมค่ะ
ใช่ค่ะกลัวมากค่ะนอนไม่ได้ ต้องโทรให้เพื่อนสาวมานอนด้วย
<laughs>
คือน่ากลัวมาก
อืม
โอ้ ใช่ไหมแล้วอยากรู้เหลือเกินว่าฟางอ่ะเข้าวงการมาได้ยังไง
ใช่ค่ะ อ๋อจริงๆฟังมาจากฮอร์โมน The Next Gen นะคะ
อืม
ที่มันแบบมาหานักแสดงเพื่อแบบฮอร์โมนซีซั่นสอง
อ๋ออุ้ยตอนนั้นก็จะไปเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใช่พอดีติดสอบก็เลยไปไม่ได้
ค่ะค่ะ
ไม่งั้นเราคงได้แบบเป็นเพื่อนนักแสดงกวนเดียวกันแล้วแหละรู้ไหมเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ดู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 น้องเขาไม่เชื่อค่ะ
โอเค
อุ้ยดูน้องเขาเบาน้องเขาใส่นี่เป็นคนแบลหรือเปล่าคะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้จริงหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็น
แต่ว่า
เป็นคนงงๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
จริงเหรอเออเออเออเริ่มแล้วค่ะ
<laughs>
CNEW เริ่มไม่รู้เรื่องค่ะพยายาม ฮอร์โมน <laughs> แล้วอยากรู้ว่าตอนนี้น้องฟรางเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ๋อตอนนี้อยู่ม หก ค่ะอยู่เตรียมอุดมกำลังจะเข้ามหาลัย
อ๋อเออ นี่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนี่ manage เวลากันยังไงอ่ะหนู
หนูก็ไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> เวลาหนูก็แบบใช่หนูก็ไม่รู้ก็สู้ๆไปมันก็ได้เอง
จริงเหรอ เออ
Okay.
แบบมีคุณพ่อคุณแม่แบบช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าให้กำลังใจเราไหม
ไม่มีค่ะอ๋อก็มีกำลังใจบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่
เออ เออเลิศจังเลยครอบครัวนี้เลิศจังเลยค่ะก็เวยูเวยู
<laughs>
ยังไงยังไง
นั่นก็ส่วนใหญ่ก็แบบแม่ก็แบบไม่ค่อยแบบก็เรื่องเรียนของเราอย่างเงี้ยก็แบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรู้อะไรละเอียดอะไรเงี้ยเราก็ต้องจัดการเองมากกว่า
อ่า แล้วแบบคุณพ่อคุณแม่เห่อลูกสาวไหม
ก็ ก็เหินพ่อพ่อเหอะ
ว้าจริงเหรอ
แบบว่าแบบตอนแรกๆแบบไม่ค่อยชอบแบบวงการอะไรเงี้ยแบบแอนตี้อะไรเงี้ยเหมือนผู้ชายแบบสมัยก่อนเลยเขาจะไม่ค่อยชอบใช่ไหม
เออ โอ้แบบน่ากลัวแบบกลัวโดนหลอกอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าพอแบบ on air ปุ๊บโปรโมททั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน
ลูกช้าแกลูกช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็แบบบอกเพื่อนอะไรเงี้ยแบบว่าอย่าลืมดูนะอะไรอย่างงี้
เออเออเลิศคุณพ่อคุณแม่นางเลิศจริงๆอะไรอย่างงี้แล้วแบบมีคนจำเราได้ไหมตั้งแต่พอฮอร์โมนหรือ
<laughs> อ๋อ
หรือเรื่องอะไรเงี้ย launch ออกไปแล้วมีคนจำเราได้ไหม
ก็มีบ้างค่ะก็มีบ้างมีแบบมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่น่าจะบ้างนะน่าจะเยอะนะเนี่ย
ก็ก็ไม่เยอะขนาดนั้น
เออแบบถึงขั้นลุมเลยไหม
อ๋อก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
อ๋อยังยังยังไม่ถึงขั้นแบบรุ่นรุ่นพี่เลยนะใช่ไหม
ใช่ก็แบบมีขอ
แต่ไม่แน่นะคะเดี๋ยวฮอร์โมนอะไรนะภาคที่
สาม
ออกก็ คงต้องมีคนลุมอะค่ะ
The Final Season โอ้โห
เราพร้อมหรือยังกับเนี่ย กับชื่อเสียงที่มันต้องแบบพุ่งมา
โอ้ยก็ก็ต้องพร้อมด้วยค่ะ ไม่ไม่รู้ก็ก็เหมือน
ต้องพร้อมสิคะ
ก็ก็พร้อมมั้งก็จริงๆก็รับมือได้
เออ
จริงก็ก็ปกติ
เออ
<laughs> ก็ไม่เห็นต้อง
จริงๆท่านผู้ชมน้องเขาบอกน้องเขางงตัวเองนี่ก็งงน้องเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนยังแบบ
ทำอะไร <laughs> ไม่เออ
เอองงนี่ก็งงด้วยค่ะ
<laughs>
โอเคแล้วนอกจากผลงานตอนนี้มีอะไรให้เราแบบได้ดูบ้างอีกไหม
ค่ะจริงก็ตอนนี้ก็มี Hormones สามค่ะ The Final Season ก็เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์ค่ะ
อ่า
ฟังก็แบบร่วมแสดงด้วยในนั้น
อืม อืมคือเป็นตัวเด่นเลยปะ
ก็ เป็นไม่เด่นแต่ก็ไม่ประกอบ ก็ไม่ไม่
ก็ไม่เด่นก็ไม่ประกอบ
เออก็ไม่ก็แบบก็แบบมีมีแบบบทบาทในนั้นนิดหน่อย
อ๋อเออไม่ได้เป็นแบบต้นไม้ต้นหินอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs>
นี่เคยเคยได้ไปเล่นเหมือนกันเป็นก้อนหิน
อ๋อ อ๋อ
เห็นเราตัวกลมๆแล้วไม่นั่งอยู่งั้นเป็นก้อนหินให้นางเอกนั่ง
อ๋อ
อ่ะยังงงอยู่นะนางยังงงอยู่ค่ะ
ได้ได้ดีดี
อ่ะงงยังงงอยู่นะคะยังไง
<laughs>
โอ๊ยแล้วเนี่ยเห็นแบบลุกเราแบบทั้งเรียนหนักเงี้ยทำงานหนักอย่างเงี้ย มีการดูแลตัวเองยังไง
อ๋อจริงๆฟังก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเท่าไหร่ค่ะแต่ว่า
วายไม่เชื่อค่ะขนาดนี้ไม่ดูแลตัวเองคืออะไรเหลือคะ
<laughs> ก็
เอาดีๆอย่าอย่าแอบอย่าอย่ามาแบบ
ก็
ไม่บอกความลับเคล็ดลับเนี้ย
ก็ไม่รู้อะก็กินผลไม้ฟังชอบกินผลไม้
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็กินน้ำ
นี่ก็กินมาทางชีวิตไม่เห็นแบบสวยใสขนาดนี้เลยอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ก็ <laughs> ก็
อุ้ย เหมือนฉันโดนตบกลางทางแยกลาดพร้าวเลยครับท่านผู้ชม
ก็พักผ่อนพยายามพักผ่อนให้เพียงพอค่ะแต่ว่าก็จริงๆก็ทำไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่ามันก็พยายาม
อ๋อ อุ้ยคำตอบใสๆมากเลยอ่ะ
<laughs>
และเห็นผิวหน้าใสๆเปล่งปลั่งอย่างเงี้ยมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะคุณน้อง
จริงๆก็ ก็ดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบมาปรึกษาคุณหมอบ้างคุณหมอก็แบบให้คำแนะนำให้แบบมาทำทรีทเมนต์อะไรเงี้ยก็ดีค่ะแบบเพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรเงี้ยทำงานหนักเรียนหนักก็ก็เลยต้องแบบมาดูแลตัวเองบ้าง
อ่า อ๋อ อืม อืมมันก็คือเหมือนเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งเข้าไปให้แบบให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกแบบโอเคกับในการแบบดูแลหน้าทรีทเมนต์อย่างนี้ไหม
ดีค่ะดีมากเย็น
เย็น
หลับสบาย
เออหลับไปเลยเห็นไหมมันคือสบายคือหลับไปเลย
<laughs> ใช่ใช่พอทำเสร็จก็รู้สึกว่ามันดีดีมันแบบมันดีขึ้น
อ๋อเห็นไหมคือเด็กนางก็เป็นใสๆอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเอ้ยอยากให้น้องฟรางเนี่ยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านในการที่แบบ
<laughs>
มีกำลังใจฮึกเหิมในการหันมาดูแลตัวเองอ่ะเออ
อ๋อค่ะก็ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก็ตัวเองก็ดูดีมันก็จะดูดีมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ใช่ก็แบบ <laughs> คนเจอก็จะได้ประทับใจอะไรอย่างนี้ก็
เดี๋ยวทีมงานงงค่ะทีมงานงงว่าน้องเป็นอะไรน้องหิวข้าว
สุขภาพก็แข็งแรง <laughs> สุขภาพ สุขภาพก็แข็งแรงใช่ก็ดูแลตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ไหมนี่เห็นด้วยเลยคือเราต้องหันมาดูแลตัวเองก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้คำถามสุดท้าย พี่ซีดิวสวยไหม อ่ะงงยังงงค่ะ
<laughs>
นี่คือแบบไม่สวยหรือไม่ตอบคะ
สวยก็ได้ค่ะ <laughs> สวยค่ะสวยสวย
นี่ไม่ได้หยิกอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเนี่ยพูดเลย สวยต้องไม่ต้องขัดคออย่างเงี้ย
สวย
โอเควันนี้ไงต้องขอบคุณน้องฟาง Hormones ด้วยนะยังไงคือเด็กคนนี้อนาคตไกลมากดูสิแบบแค่เดินเข้ามารัศมีก็ออร่าเปล่งปลั่งแล้วต้องขอบคุณน้องฟรังด้วยครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายกล้องแล้ว
สนับสนุนโดย เอส แอล ซี สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดนต์ by เอส แอล ซี I wish a product of เอส แอล ซี.